สวัสดีครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาจีโรนาเปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาไป2-1นะครับทำให้ทรัพอาซูกาน่าเนี่ยล่วงจ่าฝูงเลยนะครับในรายละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้าง มาไล่ที่ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งจีโรนามาในระบบ 4-2-3-1 ประตูกัสซานิก้าหลัง 4 คนบลินคู่วิเตอร์เฮสแบ็กซ้ายอานาลมาติเนสขวารินคอน กลางตัวรับ 2 คนวิเซลคู่มาตินกลางลุกเลอมา ปีกซ้ายกิลปีกขวาซิการคอฟส่วนหน้าเป้าเป็นวานัทนะครับ ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนามาในระบบ 4-3-3 ประตูโจนกาเซียหลัง 4 คนเอริกกาเซียคู่คูบาซี่แบ็กซ้ายเคราดมาตินขวาคุนเด้กลาง 3 คนเดยองโอโมแล้วก็เฟอร์มิน ส่วน 3 ตัวลุกราฟินยายาเมาแล้วก็เฟรานตอเรสนะครับ ทีนี้มาเข้าสู่รูปเกมกันเลยนะครับ เกมเมื่อคืนเนี่ยถือว่า จากผลที่ออกมาเนี่ยก็บาร์เซโลนายังคงเมาหมัดจากเกมโกปาโดเลกลางสัปดาห์อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจะเป็นเรื่องของเกมรับนะครับที่ผมมองว่า จะออกอาการหนักเลยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ ส่งผลต่อความพ่ายแพ้เมื่อคืนอีกครั้งหนึ่งของบาร์เซโลนานะครับถ้าพูดถึงเกมในครึ่งแรกเนี่ยผมว่ามาได้ดีอยู่นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยโอกาสบุกมากกว่าจีโรนาชัดเจนเลยแต่ ยังยิงนกตกปลานะครับหลุดเสาแรกหลุดเสาไกลข้ามคานอะไรเงี้ยนะครับโอกาสก็มาจากคนในเกมรุกนี่แหละยามาลาฟินยาเฟรานตอเรสอะไรต่างๆมีโอกาสกันทั้งหมดแต่ยังไม่มีความเฉียบคมกันมากพอนะครับส่วนทางฝั่งจีโรนาเนี่ยในครึ่งแรกผมมองว่ายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าในชุดตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่า จะเอาพลังงานมาบดสู้ซะมากกว่านะครับเพราะว่าอย่างวันนี้ที่ชนะได้เนี่ยผมมองว่าเป็นการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังก็ส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ยกระดับเกมขึ้นมาได้นะครับอย่างครึ่งแรกเนี่ย ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับโจนกาเซียเนี่ยมีแค่เซฟครั้งเดียวจากวันดิสลาฟวานัทที่ได้ยิงนาที 22 เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยจบครึ่งแรกไปแบบ 0-0 อยู่นะครับแต่ถือว่ามีจังหวะสำคัญสุดๆของบาร์เซโลนาเนี่ยที่น่าจะได้มากๆคือจุดโทษของลามินยามาลนาที 15+2 นะครับ บินไปสอยโอโม่ล่วงในกรอบเขตโทษนะครับในจังหวะนั้น แต่ยามาลยิงจุดโทษนะไปชนเสาแบบไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่ายามาลก็ไม่ค่อยจะพลาดจุดโทษเหมือนกันนะครับแต่ลูกนี้พลาดไปทำให้นั่นแหละครับเป็นโอกาสที่จะฉวยโมเมนตัมสำคัญในเกมแต่บาร์เซโลนาก็ทำไม่ได้อ่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกไปนะครับครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจบ 0-0 ส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับถือว่ามันกันในครึ่งนี้แหละครับเพราะว่าประตูที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ครึ่งเวลาหลังเลย โดยบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายออกนำไปได้ก่อนในนาทีที่ 59 นะครับก็เรียกได้ว่า 1 ชั่วโมงของเกมเลยนะครับกว่าจะปลดล็อกได้จากคุนเด้เปิดทางขวาเข้ามาแล้วก็เปากูบาซี่เติมขึ้นมาโขกในจังหวะนี้นะครับเป็น 1-0 ที่บาร์เซโลนาขึ้นนำแต่หลังโดนนำได้ไม่นานเนี่ยก็ ผมมองว่าเป็นเรื่องของสภาพความล้าด้วยก็มีส่วนนะครับที่เกมรับยัง ดูอ่อนลงไปบวกกับอีกจุดหนึ่งคือ จีโรน่าเนี่ยผมว่าเปลี่ยน2คนที่เป็นหมากสำคัญเลยคือโรก้านะครับปีกชาวสเปนเบอร์3ลงมาแล้วก็อีก1คนคือฟรานเบลทรานนะครับกองกลางที่เพิ่งเสริมมาตอนมกราเหมือนกันนะครับ เป็นเบอร์8นะครับ2คนนี้ลงมาทำให้เกมไม่ drop ลงแล้วมีหนำซ้ำยกระดับขึ้นส่วนทางกับบาร์เซโลนาที่ล้ากลางสัปดาห์มาแล้วก็สภาพจิตใจเนี่ยผมมองว่า ก็ไม่ดีด้วยนะครับเกมรับช่วงเวลานี้ที่โดนแอดมา4ลูกเนี่ยมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วนะครับเลยนั่นแหละครับเสียประตูเลยในนาทีที่61นะครับ2นาทีเท่านั้นหลังจากขึ้นนำเป็นจังหวะ วานัทนะครับที่ย้ายตัวเองมาอยู่ฝั่งซ้ายในจังหวะนี้นะครับก่อนที่จะเปิด จนเข้ามาได้นะครับตอนแรกก็ยังมีแบบคุนเด้บางทางแต่ก็ผ่านด่านนั้นมาได้แล้วก็คูบาซี่จะสกัดอีกชั้นหนึ่งก็เคลียร์ไม่ขาดกลายเป็นว่าเนี่ย บอลถึงเลอมานะครับที่รอชาร์จยิงเข้าไปทำให้จีโรน่ากลับคืนสู่เกม 1-1 นะครับแล้วกลายเป็น โมเมนตัมหลังจากนั้นเนี่ยจีโรน่ามาทางพวกเขาเต็มๆนะครับโจนกาเซียในครึ่งหลังเนี่ยจะบอกว่าแบกหนักมากนะครับโดยครึ่งแรกมีเซฟเดียวแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีถึง4เซฟหนักๆเลยที่เขาช่วยทีมเอาไว้ได้นะครับทำให้ยื้อไปได้อยู่นานแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับในนาทีที่87ช่วงท้ายเกม ก็ไม่รอดจนได้สำหรับทางบาร์เซโลนานะครับจาก2ตัวสำรองประสานงานกันนะครับโลก้าเป็นคนจ่ายแล้วก็ฟานเบลทรานยิงเล่นทางนะครับก็เป็นลูกนำท้ายเกมของจิโรนา 2-1 นะครับโดยจุดนี้ก็อาจจะมีจังหวะปัญหาที่หลายๆคนอาจจะพูดถึงกันนะครับก็คือคุนเด้ เข้าบอลขออภัยนะคุนเด้กับเอเชเวอรี่เนี่ยเป็นจังหวะปะทะกันนะครับก็จากภาพที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนว่าเอเชเวอรี่เนี่ยไปย่ำข้อเท้าของชูคุนเด้นะครับ แต่ถ้าดูวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวซึ่งผมอาจจะไม่ได้เอามาในคลิปนี้เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็จะมีหลายๆคลิปเลยในทวิตหรือว่าในเฟซก็ตามที่ถ้าใครตามเพจพวกแบนบอลสเปนหรือว่าบาร์เซโลนาอะไรต่างๆเลยเนี่ยจะมีจังหวะที่เห็นได้ค่อนข้างชัดว่าคุนเด้เนี่ยถึงบอลก่อนทางเอเชเวอรี่นะครับเลย ผมมองว่าผู้ตัดสินเนี่ยมองในมุมนี้นะครับถ้าไม่มองมุมเนี้ย มันก็โอกาสจะเป็นฟาวล์ก่อนสูงเหมือนกันนะครับผมว่ายังไงต้องมุมนี้แหละครับเป็นมุมเดียวที่สามารถปล่อยบอลให้เล่นต่อไปได้นะครับถ้าจะมุมที่ไม่ได้เนี่ยผมมองเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ทางเอเชเวอรี่เนี่ยย่ำค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับแต่ นั่นแหละครับคือถ้ามองเรื่องว่าใครถึงบอลก่อนเนี่ยคุนเด้ถึงก่อนนะครับ ก็เลยเป็นมุมนี้ที่ ก็โดนไปลูกนี้ไม่โดนลิบประตูนะครับ ก็ใครมีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนตรงนี้ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับอันนี้ผมก็เป็นมุมที่มอง โดยเอาหลักการของผู้ตัดสินนะมาอิงเกณฑ์ไปแล้วกันนะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้ลูกนี้นะครับส่วนในช่วงท้ายเกมก็มีทดเวลาอยู่พอสมควรนะครับประมาณ 6 7 8 นาทีเลยนะครับในเกม ก็ไม่มีจังหวะเดือดกันในช่วงท้ายนะครับโลก้าไปเตะยามาเอาโดนใบแดงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเล่นเอาอันตรายเลยนะครับก็เป็นเรื่องของ เจ้าบ้านเนี่ยชนะด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเล่นหนักขนาดนี้เหมือนกันของโลก้านะครับเพราะว่าโอ้โหเตะน่ากลัวเลยดีที่ยามาไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับก็โดนใบแดงไปตามสูตรแต่ก็ในช่วงท้ายหลังจากนั้นจีโรน่าก็รักษาสกอร์ได้เลยจบด้วยการคว้าชัยชนะไปนะครับบาร์เซโลน่าก็แพ้2เกมติดต่อกันต่อจากโกปาเดลเรนะครับโดยผมมองว่าก็เป็นเรื่องของเกมรับแล้วก็สภาพจิตใจที่ตอนนี้คงจะเป็นช่วงที่ถือว่าน่าจะหนักอยู่นะครับของบาร์เซโลน่าเพราะว่า บวกกับความฟิตอีกอย่างที่เห็นได้ชัดว่าครึ่งหลังเนี่ยมันดูยวบลงชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ ถ้าพูดถึงคนที่น่าประทับใจคงไม่พ้นโจนกาเซียนะครับเพราะว่าเซฟแล้วเซฟอีกแต่ก็ช่วยไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้ก็คงได้ประมาณนี้ของทางบาร์เซโลน่านะครับต้องไปหาโมเมนตัมกันใหม่ต่อไปนะครับเพราะว่าการแพ้นัดนี้ก็ทำให้ร่วงจ่าฝูงนะครับกลายเป็นว่า2นัดที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเสียหายเลยเพราะว่าโกปาเดลเรก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงว่าจะตกรอบโดนเกมแรกไป4ลูกพลิกกลับมาก็ค่อนข้างยาก ส่วนในลีกเนี่ยก็โดนเรอัลมาดริดแซงขึ้นไปนะครับทิ้งเป็น2คะแนนแต่เตะเท่ากันนะครับผมคิดว่า ระยะเกมเนี่ยเหลืออีก14นัดยังเป็นระยะที่ยังพร้อมสลับกันขึ้นลงได้อยู่นะครับในลาลิก้าเนี่ยอาจจะไม่หมดหวังซะทีเดียวนะครับแต่เดี๋ยวจะมีแชมเปี้ยนลีกมาคั่นด้วยเนี่ยผมก็มองว่า น่าจะมันกันยาวๆหลังจากนี้สำหรับการไล่ล่าจ่าฝูงเป็นแชมป์กันมาดริดกับบาร์ซ่านะครับผมว่ามันน่าจะยังมีโอกาสสลับกันขึ้นลงได้อยู่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย บาร์เซโลนาก็จะมีช่วงแผ่วเนี่ยเหมือนกันของฟลิกนะครับในช่วงเดือนธันวาอะไรมาเนี้ยที่แบบไปแพ้ลาสพาลมัสบ้างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่าจะกลับมาได้ไหมผมคิดว่ายังพอพลิกได้อยู่ไม่ถึงกับหมดหวังแบบโกปาเดลเรซะทีเดียวที่ดูโอกาสค่อนข้างริบหรี่นะครับแต่ก็ต้องรีบกลับมาให้ไวนะครับโดย อาจจะมีการสลับคันเซโลมาลงบ้างไหมตามที่แฟนๆหลายคนบอกนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ โอ้โหทั้งเบลเด้ทั้งมาตินใครมาลงก็ตามนะครับโอ้โหถือว่ามีบาดแผลเลยนะครับหรือว่าเซนเตอร์นะก็ใช้กาเซียคูบาซี่ คู่กันมาสักระยะอาจจะมีเรื่องของสภาพความเหนื่อยล้ามาบ้างอย่างเงี้ยนะครับคุณเด้ช่วงนี้ก็หลุดฟอร์มไปพอสมควรเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่ต้องปรับกันไปในเกมรับนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ ไม่ดีเลยนะครับในตรงจุดนี้ผมว่าหลักๆนะครับแต่เกมรุกเนี่ยอาจจะปรับเรื่องความคมสักนิดอะผมว่าเป็นจังหวะ ในเกมไปนะครับที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่เข้าฝักทั้ง3คนนะครับผมว่ายังกลับมาได้อยู่นะครับ ภาพบาร์เซโลนาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนจีโรนาผมก็ขอชมหน่อยแล้วกันในช่วงท้ายนะครับก่อนจะจบคลิปนี้กันไปเพราะว่า ผมก็อยากชมมิเชลมากนะครับเพราะว่า ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เขาขึ้นมา ขึ้นไปแชมเปี้ยนลีกได้ปีหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นเป็นสไตล์แบบมาดี้บอลแล้วตัวที่มาแทนเนี่ยโอ้โหกว่าจะปรับได้แต่ละปีเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินนะครับปีนี้เนี่ยก็สุ่มเสี่ยงเลยนะครับในช่วงต้นฤดูกาลว่าจะตกชั้นนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยก็ มาเริ่มดีกันตั้งแต่ประมาณ2เดือนที่แล้วได้นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะรอดสบายๆเลยผมให้เครดิตที่มิเชลเยอะๆเลยนะครับโดย ถือว่าการเปลี่ยนตัววันนี้ผมว่าก็ทำได้ดีด้วยนะครับอย่างที่ไล่เรียงไปเลยว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยส่วนหนึ่งที่ทำให้จีโรน่าถึงขั้นชนะได้เลยในวันนี้นะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เครดิตของมิเชลนะครับโดยทิ้งท้ายตารางคะแนนของจิโรนาเนี่ยเขาก็จะมี29คะแนนในตอนนี้นะครับห่างจากโซนตกชั้นเรอัลมายอร์กาอันดับที่18เนี่ย ที่5คะแนนนะครับมายอร์กาเป็น24แต้มน่าจะรอดสบายๆอยู่นะครับตอนนี้ของจิโรนาในมุมของผมนะครับ เพราะว่าวิธีการเล่นอะไรต่างๆมันมาแล้วนะครับเหมือนกับปีที่เขาติด top 4ได้ ผมมองว่าก็ถ้าอาจจะไม่หวังสูงอะไรเนี่ยก็คิดว่าพยายามเก็บแต้มให้ได้เรื่อยๆนะก็น่าจะรอดได้นะครับแต่ถ้าแบบหวังถึงขั้นไปแบบฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กอะไรเงี้ย ก็ต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้เรื่อยๆนะครับผมว่ายังพอมีลุ้นได้อยู่นะครับในโซนประมาณแบบที่7อะไรเงี้ยที่8ผมว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าไม่ต้องมองไกลเอาให้รอดก่อนนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็การคุยหลังเกมคู่นี้นะครับใครมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ